สวัสดีพี่น้องวันนี้ก็มาเที่ยวบุรีรัมย์ครับผม นี่คือสนาม สนามช้างอารีนาบุรีรัมย์ครับพี่น้องสวยงามมากดูสิพี่น้องให้ดูแพนให้ดูเลย วันนี้ได้มีโอกาสมาเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์บ้านเกิดของตัวเอง จริงๆแล้วเป็นคนบุรีรัมย์ครับผมแต่ก็ไปเรียนในกรุงเทพหลายปี จบมาก็ทำงานที่กรุงเทพเลย เลยไม่ค่อยได้กลับบุรีรัมย์ วันนี้ได้มีโอกาสมาบุรีรัมย์ วันนี้มาถ่ายสนามให้พี่น้องดูครับผมสนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์สนามใหญ่มากแต่พอดีเข้าไปข้างในเข้าไม่ได้พี่น้องวันนี้เขาปิดแล้วพอดีมาตอนเย็น เลยก็ปิดก่อน เลยถ่ายข้างนอกให้พี่น้องดู จริงๆแล้วว่าจะเข้าไปถ่ายข้างในแหละเขาเขาปิดก่อนพี่น้อง เลยเลยเลยไม่เห็น พี่น้องดูได้นะสนามสนามใหญ่มากนะ สนามใหญ่มากพี่น้องว่างด้วยพี่น้อง เดี๋ยววันเสาร์ที่สิบสองนี้ก็จะมีการเตะบอล ตอนเย็น บุรีรัมย์เจอทีม จากประเทศ ก็เอญี่อะไรวะญี่ปุ่นมั้งญี่ปุ่นนะที่ชนะทิพย์ไปอยู่ นะผมถ่ายดูสนามพี่น้อง ด้านหลังนี้น่าจะเป็นที่ขายบัตรพี่น้อง มีเจ้าหน้าที่เขาอยู่ นี่พี่น้องดูสิ เท่มากเลยสนามเนี่ยสนามใหญ่มากพี่น้อง ดูดิ ผมถ่ายพี่น้องดูเนี่ยเนี่ยใหญ่มาก สุดยอดเลย นี้ได้มีโอกาสก็ได้มาเที่ยว ได้มาถ่ายให้พี่น้องดูกัน เนี่ยเดี๋ยวผมผมให้ให้ดูทางเข้าพี่น้องนะ ทางเข้านี่จะเป็นต้นตาล ตอนนี้เป็นต้นตาล ต้นตาลเยอะมากพี่น้อง เนี่ย ต้นตาล อ่าก็ก็ปลูกต้นตาลเรียงแถวยาวนี่ก็แถวแถวยาวเลยต้นตาล อันนี้คือทางเข้ามาจากถนน ถนนเส้นเนี้ยตรงไปก็ ไปทางนู้นก็ไปอำเภอประโคนชัย ไปตรงไปประโคนชัยไปเขากระโดง แล้วก็ไปทางพนมรุ้งก็ไปเส้นนี้หมดเลยนี่คือทางนี้นะ ทางนี้น่าจะเป็นทิศตะวันออก แต่ถ้าจะไปทางนี้ก็ไปในตัวเมืองบุรีรัมย์ ทางนี้จะไปตัวเมืองบุรีรัมย์พี่น้องทางนี้ไปตัวเมืองบุรีรัมย์ เนี่ยรถวิ่งเต็มเลยหน้าถนนใหญ่เนี่ย <coughs> นี่พี่น้องสนาม วันนี้ก็ปิดมาไม่ทัน <laughs> เย็นแล้วมาไม่ทัน เลยก็ปิดสนามก่อนเลยเข้าดูไม่ได้ ก็ไม่เป็นไรให้ให้พี่น้องดูสนามไปก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยววันเสาร์ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะเข้าไปดู ก็เตะบอลนี่จะถ่ายทอดให้พี่น้องได้ชมกัน นี่พี่น้องดูสิสวยงามมากเลยพี่น้อง เสียดายที่เข้าดูไม่ได้ นี่คือบริเวณสนามสนามช้างบุรีรัมย์พี่น้องอยู่อยู่ด้านหน้าครับผมตอนนี้อยู่ด้านหน้า นี่นี่เป็นต้นตาลพี่น้อง นี่คือด้านหลังด้านหลังของผม สนามอารีนาช้าง ของเนวินชิดชอบครับผม <coughs> นักการเมืองบุรีรัมย์ สุดยอดคนนี้ ดี พัฒนา จังหวัดได้รวดเร็ว เจริญกว่า ที่อื่นๆนะอ่า นี่คือต้นต้นตาลไปเนาะนี่คือต้นตาล ต้นตาลคือทางเข้าทางเข้าสนามช้างอารีนา สวยมาก ต้นตาลนี้ก็มาจากนู้นเนาะจากถนนใหญ่พี่น้อง <coughs> จากถนนใหญ่ ตอนนี้ก็จะเป็นสถานที่ออกกำลังกายพี่น้อง สถานที่ออกกำลังกาย ก็พาพี่น้องเดินดูแถว <laughs> มาบุรีรัมย์ต้องใส่เสื้อบุรีรัมย์วันนี้ <laughs> เนี่ยถนนสวยงามมาก ถนนก็วิ่งออกกำลังกายพี่น้องเห็นไหม ดูเด็กๆเล่นบาสกัน <coughs> เด็กนักเรียน ต้นตาล เสียดายพี่น้องไม่ได้เห็นสนามข้างในแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีโอกาสได้พาไปดูข้างใน นี้ก็ดู ด้านนอกไปก่อนแล้วกันพี่น้อง ดูด้านนอกสนามช้างไปก่อน <laughs> มาตอนเย็นแล้วก็ปิดก่อน เสียดาย มัวแต่ทำธุรกิจส่วนตัวยังไม่เสร็จเลยกลับช้าอะไรก็ไม่ทันพี่น้อง เนี่ยสนาม เดี๋ยวให้ดูตะวันด้วยตะวันตอนเย็นๆสวยงามมาก <coughs> สนามได้แจ่มเลยพี่น้อง ตะวันตกดินนะพี่น้องเดี๋ยวให้ดูตะวันตอนเย็น โอ้ตะวัน แสงเข้าตาเนี่ย พี่น้องดูที่สวยงามมากเลย ด้านหลังก็จะเป็นต้นต้นตาล สนามช้างพี่น้อง ใหญ่มากข้างในใหญ่มากพี่น้อง แต่เข้าดูไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอกาสหน้าลองเข้าดูอีกที <coughs> ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมจากช่องมหาชาแนลช่องใหม่มาแรง ช่องดีมีคุณภาพ ก็ติดตามได้ครับผม <coughs> ตรงนี้น่าจะเป็นที่ขายตั๋ว เป็นออฟฟิศ นี่คือน่าจะเป็นที่ขายตั๋วเป็นออฟฟิศ น่าจะพวกขายเสื้อ เสื้อบุรีรัมย์ เป็นออฟฟิศเจ้าหน้าที่ครับ โอเค พี่น้องก็แค่นี้นะครับผม ขอบคุณ ที่ติดตามชมจากช่องหมาชาแนลช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม ใครกดไลค์กดแชร์ก็คอยรวยๆนะครับผมจากช่องหมาชาแนลช่องหมามาขอบคุณมากนะครับพี่น้องสวัสดีครับ